นอกจากความนิยมในการอ่านไพ่ ไพ่ทาโรต์ยังได้ส่งอิทธิพลอย่างมากต่อ pop culture โดยเฉพาะในสื่อทั้งอนิเมะ videogame และของสะสมอีกมากมาย โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมการเล่าเรื่อง การพัฒนาตัวละคร และการถ่ายทอดธีมในแต่ละสื่อ ในแอนิเมชันของญี่ปุ่นเอง ก็มักจะมีการนำสัญลักษณ์ของไพ่ทาโรต์มาใช้เพื่อเพิ่มมิติให้กับเนื้อเรื่อง และเพื่อสะท้อนจิตวิทยาเบื้องลึกของตัวละคร หนึ่งในเรื่องที่โดดเด่นเลยก็คือ โจโจ้ ล่าข้ามศตวรรษ ภาค Stardust Crusader โดยในภาคนี้ ตัวละครต่างๆจะมีพลังพิเศษที่เรียกว่า Stand ในช่วงแรก Stand ทุกตัวล้วนอ้างอิงชื่อมาจากไพ่ Major Arcana ทั้งหมด ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้ชื่อเทพเจ้าอียิปต์ในภายหลัง เช่น Star Platinum ของคุโจโจทาโร่ที่มาจากไพ่ The Star The Fool ของอิกกี้ที่ใช้ชื่อเดียวกันกับไพ่ทาโร่ Magician Red ของอับดุล มาจากไพ่ The Magician และ The World จากตัวร้ายที่เป็น iconic ประจำซีรีส์อย่างดิโอ